เคยบวชแล้วรู้สึกเหงาจนต้องไปกินเหล้าไหมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสามัญสำนึกกันนะครับ หลวงพ่อขอแจมวงเหล้ากระดกแก้วชิวไม่แคร์สายตาบอกบวชนานแล้วเหงา โอเคให้มีคลิปให้ดูด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะเห็นได้ว่าหลวงพ่อเขามานั่งที่โต๊ะนะครับ แล้วก็มีการสั่งอาหารจ่ายตังค์ด้วยนะครับ จับเงิน แล้วก็มีชาวบ้านถามหลวงพ่อนู่นนี่นั่น แล้วก็เติมเหล้าให้ด้วยนะ เออ ไม่รู้ตอนนั้นกี่โมงนะครับ เลยเที่ยงหรือยังหลวงพ่ออาจจะฉันไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่เลยเที่ยงก็แปลว่าชาวบ้านกลุ่มนี้เขากินเหล้ากันตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตลาดเทศบาลตำบลละแงจังหวัดสุรินทร์พบพระรูปหนึ่งเดินเข้าร้านอาหารแห่งหนึ่งก่อนจะพบว่ามีชาวบ้านประมาณ สาม คนตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ จึงได้ขอเข้าร่วมแจมด้วย ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็มีการตักเตือนว่าพอแล้วหลวงพ่อนะครับกลับวัดเถอะนะเพราะว่าเห็นหลวงพ่อเมาแล้วในที่สุดก็พากันลากตัวส่งหลวงพ่อขึ้นรถส่งกลับวัดนะครับระหว่างทางที่ญาติโยมส่งหลวงพ่อกลับวัดนะครับหลวงพ่อก็ยังพร่ำบ่นว่าเฮ้ยเนี่ยมันเครียดมากเลยนะเลยต้องออกมานั่งเพื่อดูสาวเสิร์ฟแล้วก็ดื่มเหล้าเพื่อจะคลายเครียดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนการเป็นนักบวชเนี่ยมันต้องสามารถอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมได้ทุกสถานการณ์ไม่ใช่เหรออะไรหรือหลวงพ่ออะไรอะไรหลวงพ่อมีการเอาหลักฐานมายืนยันด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นหลวงพ่อจริงและที่หนักไปกว่านั้นก็คือพอสืบสาวเราเรื่องมาแล้วเนี่ยค้นพบว่าท่านเนี่ยเป็นถึงเจ้าอาวาสเลยนะครับไม่รู้ว่าภายในวัดเนี่ยมีการถวาย Black Label หรือ Green Label กันแน่นะครับหรือว่าถวายแสงโสมอะไรถวายอะไรกันฮะคณะเจ้าศรีคอนภูมิจังหวัดสุรินทร์สั่งสอบพระดื่มเหล้าแล้วยันเป็นอาบัติไม่ร้ายแรงยังไม่จับสึกเพราะต้องดูข้อเท็จจริงก่อนหลังจากที่ดูคลิปนะครับผมก็สงสัยว่าเฮ้ยต้องรอดูข้อเท็จจริงอะไรอีกแล้วมันไม่ร้ายแรงยังไงเพราะว่าขนาดศาสนาพุทธปกติทุกคนเนี่ยถูกบังคับว่าต้องนับถือห้าข้ออยู่แล้วใช่ไหมและหนึ่งในข้อนั้นก็คือห้ามเสพของมึนเมาหรือเหล้าก็ไม่ได้ถูกปะแต่ว่าพระเนี่ยเขาถือศีลเป็นร้อยข้อเลยนะหรือว่าถ้าเกิดมองในแง่ของพระก็คือเขาเนี่ยผ่านการเรียนธรรมมานานแล้วเขามีจิตที่สูงส่งกว่าเขาสามารถเก็ตอะไรได้มากกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นเลยเป็นเรื่องปกติที่เขาสามารถดื่มเหล้าได้แล้วก็ไม่เป็นไรหนึ่งองคุลีถือว่าโอเคเหรอยังไงฮะคิดยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยว่ามันสมควรหรือเปล่าในคลิปนะครับก็ยังมีการบอกต่อว่าเขาเนี่ยเรียนจบชั้นสูงมากของการเป็นพระเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านแกมาพูดเพิ่มเติมนะครับว่าตนเองนั้นสอบได้ถึงนักธรรมเอกเรียกว่าวิชาสูงส่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอเวลามีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยมันทำให้ดูว่าการเป็นสงฆ์หรือพระหรืออาชีพนักบวชอะไรเนี้ยมันกลายเป็นอาชีพจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นอีกการเป็นอย่างหนึ่งอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยฉันสามารถเลือกแบบไปทำอาชีพนี้ได้อ่ะเออส่วนตัวนะผมคิดว่าไม่ต้องให้ใครมาจับสึกหรอกนะครับถ้าเกิดรู้ตัวดีน่าจะสึกตัวเองออกไปได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับบอกผมได้เดี๋ยวผมเอาเหล้าไปถวายอยากได้กี่กลมดีครับเหล้าป่ากินได้ไหมหรือว่าต้องเป็นแบบแบรนด์เนมเท่านั้นอันนี้บอกมาหลังไมค์ได้นะฮะ <laughs> ข่าวต่อไปครับ ชาวเน็ตรุมจวกมนุษย์ป้าพาหมาเข้าเซเว่นซ้ำยังปล่อยให้จมูกดมไข่ไส้กรอก ไข่ที่หมายถึงไข่ต้ม ไข่ออนเซ็นอะไรที่เขามีในเซเว่นนะ ไม่ใช่ไข่พนักงานอะไรนะฮะเรื่องราวนะครับก็มีอยู่ว่ามีมนุษย์ป้าคนหนึ่งนะครับเขาเข้าเซเว่นแล้วเขาก็เอาหมาพันธุ์โกลเด้นเนี่ยตัวใหญ่เข้าไปด้วย หมาเนี่ยมันก็แบบด้วยความเป็นหมามันก็โอ้โหตื่นเต้นกับเซเว่นไม่รู้เข้าไปครั้งแรกหรือเปล่า มันก็เลียแล้วก็ไปทั่วเลยนะครับกับอาหารที่มันเย็นๆอยู่ในตรงโซนตู้เย็นใช่ไหมแล้วก็เลียอาหารแถบนั้นไปหมดเลยนะครับทำให้ผู้พบเห็นเนี่ยเขาก็เลยควักมือถือออกมาแล้วก็ถ่ายรูปลงพันทิปแล้วก็ตั้งเป็นคำถามขึ้นมา ก็มีหลายคนที่เห็นมานะครับน่าสนใจมากอย่างเช่น ผมอุ้มหมาปอมไปยืนรอหน้าร้านให้ภรรยาไปซื้อของแทนแค่นั้นปะวะหมาไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนะเว้ยคือมันจริงมากเลยการที่แบบว่าหมาเนี่ยไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน แล้วประเด็นก็คือมันมีเชื้อโรคอะไรที่พอโดนอาหารแล้วมันทำให้อาหารมันเสียได้ง่ายขึ้นถูกปะก็มีการว่ามนุษย์ป้าคนนี้กันมากมายในพันทิปนะครับแล้วล่าสุดนะครับก็มี user น้องเปาเซเว่นนะครับออกมาบอกว่าทางป้านะครับได้เข้ามาขอโทษทางร้านแล้ว แล้วก็ทางเซเว่นเนี่ยจะทำการโละทิ้งสินค้าตรงนั้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตู้อย่างดีเพื่อจะลงสินค้าล็อตใหม่ให้ปลอดภัย เป็นการทำ crisis management ที่ดีมากเลยนะครับคนเขาก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นใช่ไหมโหตบมือให้ฝั่งเซเว่นนะครับแต่ถ้าเกิดย้อนไปดูในรูปนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วป้าคนนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขาว่ามีคนอื่นมาด้วย แทนที่จะให้คนนั้นซื้อของแทนหรือว่าฝากหมาไว้ข้างนอก คือไม่ได้ต้องจูงเข้ามาด้วย คือเป็นอะไรวะนะครับเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเฮ้ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้โอเคสำหรับทุกคนนะครับหลายๆห้างเขาก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปด้วยก็จะมีป้ายอยู่ว่าเฮ้ยห้ามเอาหมาเอาแมวอะไรเข้ามา ก็ช่วยเคารพกฎทางสังคมกันด้วย สุดท้ายแล้วนะฮะก็จะบอกว่าจริงๆเซเว่นควรจะมีนโยบายแปะหน้าร้านไปเลยนะครับว่าเฮ้ยห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีนโยบายการจัดการลูกค้าแบบนี้ที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าจากข่าวที่ได้อ่านนะครับเขาบอกว่าทางพนักงานเซเว่นได้เตือนป้าไปแล้วหลายครั้ง แต่ว่าป้านั้นก็ยังคงนำเข้ามาเรื่อยๆอยู่ดี คือการเตือนอาจจะไม่มีประสิทธิภาพพอ อาจจะต้องถึงการแบนไม่ให้เข้ามาซื้อในสาขานี้เลยหรือเปล่านะครับ ทุกคนคิดว่าเซเว่นควรจะทำยังไงกับเคสแบบนี้ครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะ และเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่กดแชร์และ subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ เจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.